เออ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 
ต้องบอกว่าคุณญดาเนี่ยเธอเคยรับรางวัลงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดแล้วในส่วนของฐานะนักแสดงนำหญิงนะฮะจากภาพยนตร์เรื่องร่างทรงใช่ไหม
ใช่ค่ะเอาจริงๆนะเป็นเรื่องแรกๆที่พี่ญดาเขาก็ก้าวกระโดดมาในส่วนของการแสดงนำและเฉิดฉายตั้งแต่เรื่องแรกเลยซึ่งร่างทรงเนี่ยเอาจริงนะสร้างประวัติศาสตร์ให้แก่วงการภาพยนตร์ไทยไม่ใช่น้อย
อืม อืม โอ้ ถูกต้อง
กำกับโดยพี่โต้งบรรจงร่วมอำนวยการสร้างจากทางเกาหลีใต้
อืม อ่าใช่
ขึ้นแท่นภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลรวมถึงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบแปด เข้าชิงในทุกสาขาเลยและคว้าถึง
เออ
สาม รางวัลด้วยกันได้แก่รางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
อืม
และนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมโดยเสาวนีรวมถึงพี่ญดาที่บอกไปว่าได้รับนางได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมประเภทภาพยนตร์
อืม อืม
อ่ะแพลวเคยมีโอกาสอ่ะไม่ได้แพลวเคยมีโอกาสนี่แหละแพลวไปมีโอกาส
ผ่านไปหนึ่งปีความรู้สึกของเธอเป็นยังไงบ้าง
เออ ใช่จ้ะเขาก็บอกถึงความภาคภูมิใจในการรับรางวัลนี้อยากให้ไปฟังเสียงกันค่ะ
ครับ
ตอนนั้นได้รับตอนเรื่องร่างทรงนะคะ ก็ปีนี้ก็เชื่อว่าคมชัดลึกอวอร์ดน่าจะกลับมายิ่งใหญ่แล้วก็จัดงานอลังการอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับปีที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกท่านที่จะได้เข้าชิงในปีนี้ด้วยนะคะ รางวัลสำหรับนักแสดงเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเป็นของขวัญเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานมากๆเลยค่ะ ที่จะได้หายเหนื่อยแล้วก็มีกำลังใจในการสู้ต่อในการทำงานต่อไปค่ะ
อ่ะ
นี
เออเอาจริงเนาะอ่ะเอาจริงการที่ได้รับรางวัลมันก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับนักแสดงทุกคนที่เห็นหลายๆทุกคนเห็นหลายๆคนพูดอย่างนี้เลยนะไม่ว่าจะรางวัลไหน
่ ถูกต้อง อืม ถูก อืม
ไม่ว่าจะเข้าชิงหรืออะไรโหมันก็เป็นกำลังใจที่ล้นจริงๆค่ะ
ถูกต้องแอบไปกระซิบกับเธอมาแล้วนะ เมื่อที่เจอกันเมื่อตอนเช้าบอกว่าวันที่
เออเนี่ยแหละ
ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะญดา
ค่ะค่ะ อา
ขอคิวให้ว่างด้วยนะฮะมาส่งรางวัลต่อมาส่งไม้ต่อไปอีกหนึ่งกำลังใจกันนะฮะและก็เดี๋ยวปีนี้เนี่ยมีภาพยนตร์เรื่องอ่า
อืมพี่พี่นะอ่ะเมื่อกี้เมื่อ
พี่มากพี่มาก
เมื่อสักครู่นี้รวมถึงเมื่อปีสองพัน
น่ารักมากอืม
ห้าร้อยหกสิบหก พี่ญดาก็มีผลงานมากมายเหมือนกันทั้งภาพยนตร์แล้วก็ละครอ่ะต้องมารอติดตามกันค่ะว่าผู้เข้าชิงรวมถึงผู้ได้รับรางวัลสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดทั้งในสาขายอดเยี่ยมรวมถึง
ใช่ อืม อืม
Popular Award จะเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ ถูกต้องฮะก็ยังโหวตกันได้อยู่นะครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะฮะฝั่ง Popular Vote นะฮะ